จันทร์เราก็ได้มีการเสนอตัวเลขไปนะครับอยู่ที่ 490 รายด้วยกันครับจากวันอังคารครับก็ถึงวันนี้โดยเมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 6 ทุ่มก็มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มอยู่ 4 รายด้วยกันนะครับ แล้วหลังจาก 6 ทุ่มจนถึง 8 นาฬิกาของเช้าวันนี้นะครับก็ยังไม่มีรายงานเพิ่มเพราะฉะนั้นก็จะเป็นผู้ ป่วยผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 4 รายด้วยกัน ก็ทำให้ยอดสะสมของจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยโรคโควิดทั้งหมดอยู่ 494 รายด้วยกันนะครับ สำหรับในการรักษานะครับจังหวัดอุดรธานีด้วยโรงพยาบาลต่างๆก็ได้ทำการรักษาผู้ป่วย ได้หายได้กลับบ้านไปทั้งหมด 431 รายด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้เสียชีวิตไป 5 รายด้วยกันคิดเป็นอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ 1.01% ก็แสดงว่ามีทุกๆ 100 คนก็มีโอกาสเสียชีวิตประมาณ 1 คนด้วยกันนะครับสำหรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิดในจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งขณะนี้ยังมีผู้รักษาอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ทั้งหมด 58 รายด้วยกันครับสำหรับในส่วนของข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์ในช่วง 2 วันนี้ก็คือวันที่ 31 วันที่ 1 ครับที่ผ่านมาก็มีตัวเลขอยู่นะครับ1รายบวกอีก 5 รายของเมื่อวานนี้ก็รวมเป็น 6 รายด้วยกัน ก็คือรายที่ 489 จนถึงรายที่ 494 นะครับซึ่งในรายที่ 489 ก็จะเป็นผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่มากพอสมควรครับ 24 รายด้วยกันเนื่องจากเดินทางเข้ามาหลายวันแล้วก็ได้มี ไปกิจกรรมร่วมต่างๆกับคนที่อยู่ในชุมชนก็ทำให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงค่อนข้างมากเกือบทุกวันมีตัวเลขอยู่ไม่มากนักนะแต่ละวันก็สูงสุดก็ 11 รายนะต่ำสุดก็0 รายมีวันเดียวเท่านั้นนะครับก็คือวันที่ 21 นะครับจากนั้นก็มีผู้ติดเชื้อผู้ป่วยรายงานทุกวันนะครับโดยต่ำสุดในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็คือวันที่ 31 มี 1 รายนะครับแล้วก็วันที่ 1 นะครับเมื่อวานนี้ก็มีรายงานอยู่ 5 รายด้วยกันครับก็จะเห็นว่ามีตัวเลขยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ทุกวันนะครับ ครับสำหรับจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหายอยู่ในเส้นกราฟสีเขียวข้างล่างนะครับก็จะเห็นว่าในแต่ละวันนะครับมีผู้ป่วยรักษาหายได้กลับบ้านนะครับทุกวันนะครับก็จะมีผู้ได้กลับบ้านอยู่ประมาณนะครับต่ำกว่า 10 รายนะครับก็ เมื่อวานนี้ก็มี 6 รายด้วยกันนะครับโดยก็จะมีมากกว่าผู้ที่รับเข้ามาใหม่ก็ทำให้ยอดผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาลนะครับก็ลดลงมาอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ท้ายสุดของวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 58 รายด้วยกันนะครับแล้วก็ยอดสะสมการรักษาหายได้กลับบ้านนะครับก็เรามีเพิ่มขึ้นนะครับโดยของเมื่อวานนี้รวมสะสมแล้วก็อยู่ที่ 431 รายที่ได้หายได้กลับบ้านแล้วก็เสียชีวิตไป 5 รายด้วยกันครับ สำหรับในการตรวจหาเชื้อจังหวัดอุดรธานีเราได้มีการค้นหานะตรวจหาเชื้อเพื่อที่จะค้นหาผู้ที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายแต่ไม่แสดงอาการที่อยู่ในชุมชนครับก็โดยเริ่มดำเนินการในช่วงหลังวันนี้ก็คือวันที่31ถึงวันที่6จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ต่อยอดจากโครงการ14วันแห่งความปลอดภัยจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับในช่วงที่ผ่านมานะครับในช่วง2วันเริ่มตั้งแต่เริ่มดำเนินการในรอบใหม่ก็มีการตรวจหาเชื้อเป็นจำนวนหลักพันขึ้นไปนะครับโดยในวันที่31นี่ก็ตรวจไป 1,900 นะในวันที่1ก็ตรวจไปทั้งหมด 2,043 รายนะครับโดยตรวจเป็นแบบ Rapid Test นะก็ ตรวจไปทั้งหมด 1,661 รายพบผู้ติดเชื้อ1รายด้วยกันครับแล้วก็วันที่31ก็ตรวจไป 1,335 รายพบผู้ติดเชื้อไป4รายด้วยกันครับ แล้วก็ในวันที่1นะครับนอกจากตรวจด้วย Rapid Test ค้นหาเชิงรุกในชุมชนแล้วยังมีตรวจแบบ PCR ที่ค้นหาในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดที่มีการผู้ติดเชื้ออยู่อย่างเช่นอำเภอกุดจับก็ตรวจไป21รายไม่พบผู้ติดเชื้อนะอำเภอโนนสะอาดตรวจไป7รายไม่พบผู้ติดเชื้อนะ ส่วนการตรวจในโรงพยาบาลตรวจไปทั้งหมด354รายซึ่งตรวจทั้งเป็นการยืนยันจากผล Rapid Test Positive ก็พบผู้ติดเชื้อไปเมื่อวานนี้5รายด้วยกันนะครับ สำหรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่มีเพิ่มใหม่ ในวงแรกนี้ก็คือวงของผู้ที่ติดเชื้อจากกรุงเทพมหานคร เราก็พบว่านะเมื่อวานก่อนนะก็ยังมีผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่อุดรที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงก็คือกรุงเทพมหานครนะรายที่489นะ เป็นผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะซึ่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะ แล้วก็ในที่พักนะเป็นเช่าบ้านพักอยู่แล้วก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะรับจ้างโดยทั่วไปนะไปทำงานหลายบริษัทก็ต่อมาพบว่ามีคนหลายบริษัทนะครับมีการติดเชื้อก็เลยได้กลับบ้านมาที่อุดรนะครับกลับมาตั้งแต่วันที่28นะครับด้วยรถทัวร์เสร็จแล้วมาตรวจหาเชื้อด้วย Rapid Test นะครับโดยทีมอุดรธานีได้ไปตรวจนะครับ ทีมอำเภอหนองหานนะพบว่าติดเชื้อวันที่30พฤษภาคมนะครับสำหรับรายนี้ก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่20กว่ารายด้วยกันครับอยู่ระหว่างการกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อไปแล้วรอบที่1ไม่พบเชื้อทั้งหมดเหลือตรวจรอบที่2อีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นในรายนี้เราก็มีการควบคุมอย่างเข้มงวดครับเพื่อให้เกิดการแพร่ระบาดไปสู่วงที่2ที่3ต่อไปนะครับ
สำหรับข้อมูลของผู้ป่วยที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 31 พฤษภาที่ผ่านมานะคะ เป็นผู้ป่วยชายนะคะ อายุ 68 ปีนะคะ โดยที่มีความเสี่ยงคือมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานนะคะ ความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมันในเลือดสูง ประกอบกับอายุอะค่ะที่มากกว่า 50 ปีค่ะ โดยผู้ป่วยมา นอนโรงพยาบาลวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 ขณะนั้นมีอาการเหนื่อยค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟิล์มมีเชื้อค่อนข้างเยอะในปอดนะคะโดยที่วันแรกได้ใช้ออกซิเจนแรงดันบวกขนาดสูงเลยแล้วก็ร่วมกับให้ยาต้านไวรัสถึง2ตัวรวมถึงยากดภูมิถึง2ตัวค่ะผู้ป่วยที่เสียชีวิตทุกรายเนี่ยคือจะเป็นผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับสำหรับในสไลด์ต่อไปก็มีเรื่องแจ้งทางพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะครับจากการที่องค์การอนามัยโลกครับซึ่งได้รับรองนำวัคซีนโควิดนะครับก็ในการป้องกันโควิดก็คือยี่ห้อของซิโนแวคนะครับก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่รับการรับรองเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นของประเทศไทยและก็ของจังหวัด